ครับ
งานสยามเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็
สนุกมาก
สนุกมากใช่
แบบว่ามีแฟนๆมารอต้อนรับพวกเราเยอะมากแล้วแบบพวกเราตื่นเต้นเสียงกรี๊ดคือแบบกระหึ่มสุดๆเลยครับผม
โสด
เป็นครั้งแรกที่แบบพวกเราได้ยินเสียงเขาเรียกว่าอะไร fan chant
แฟนชาด้วย
ช้า
ใกล้ๆขนาดนี้
อ่ะเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามก่อนว่า
อ๋อ
งานสยามวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะมากเลยเรามาทำอะไรกันบ้างเล่าหน่อย
อ่า
ก็เราจะมีอะไรนะจอเลยนะ
Interactive Aquatic Experience
อ่า
ได้มาลองแบบวิ่งวิ่งดู
จอใช่
ใช่มัน
เอฟเฟกต์ดูเอฟเฟกต์
เป็นคลื่นที่แบบว่า
เป็นจอที่เป็นขึ้นน้ำครับแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
เวลาพวกเราเหยียบเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำมันจะแบบว่า
กระเพื่อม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 ใช่
กระเพื่อมกระเพื่อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่เจ๋งมากเลยครับ
มันมีความสนุกสนานพิเศษยังไงบ้างคะวันนี้ที่สยาม
มีสไลเดอร์ครับผม
ใช่สไลเดอร์
ไอ้สไลด์
มากคือแบบน่าเล่นมากเลยครับ
มีไอติมด้วยครับ อร่อยเย็นสดชื่นมาก
ใช่ครับรู้สึกว่า
คิดว่าทุกคนสามารถถ่ายรูปแบบว่าแวะถ่ายรูปตามจุดต่างๆของสยามเซ็นเตอร์ได้
กิจกรรมเยอะมาก ครับผม
วันนี้เราก็มาโชว์เพลงด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ครับมี
ชวนงั้นเดี๋ยวเราชวนดีกว่าค่ะให้แบบว่า แฟนๆเนอะมาที่สยามเซ็นเตอร์กันมาเที่ยวงาน
ครับผมก็อยากจะชวนให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับที่นี่แบบว่าช่วงสงกรานต์ใครไม่รู้จะไปไหนก็มาที่สยามเซ็นเตอร์ที่นี่ก็ได้ครับผม
ได้ครับเป็นอีก choice หนึ่งที่ดี
ใช่ครับ
ใช่เป็นอีก choice หนึ่งที่เพราะว่ามาตากแอร์เย็นๆไง
อ่าเผื่อไม่อยากเปียก
แล้วก็แบบยังได้ดู โชว์ดีๆจากศิลปินมากหน้าหลายตา
ใช
ใช
ด้วยนะ
่
่
แล้วสงกรานต์ที่เราจะได้เจอ DICE กันไหมคะถ้ามาสยาม
ว้า ยตายแล้ว
พวกเราติดภารกิจที่ต้องทำครับผม
ใช่
ใช่
ครับก็เลยไม่อาจจะไม่ได้เจอแต่ว่าก็
คือการ
อ่า
จะมีผลงานออกมา
ใช่
อ่ะเมื่อกี้เนาะที่เราแบบว่ามีแบบโชว์ไปมีแฟนชานมาแล้วอ่ะได้ฟังครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครับผม ครั้งแรกเลย
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับ เหมือนครั้งก่อนๆเหมือนแฟนคลับเขาก็เริ่มที่จะ fan chant กันแล้วแต่เหมือนอาจจะยังไม่ได้เตรียมกันมา
มีหลายเวอร์ชันมีหลายเวอร์ชัน
มันมีหลายเวอร์ชันแต่ว่าเวอร์ชันนี้เหมือนจะเป็นเวอร์ชัน final ของพี่ๆเขาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้คือ fan chant ดังมากก็คือตื่นเต้นเลยเต้นเบรกแดนไปก็ยิ้มไปก็เขินไปอะไรเงี้ยครับ
ใช่ จริงแบบว่า
มีความรู้สึกแบบดีใจ
เออแล้ว
ใจฟูแค่ไหนตอนได้ยิน
โอ้โห
ของผมแบบว่าใส่ in-ear แบบว่าได้ยินกระแวบกระแวบแต่ก็รู้สึกว่าโหดีใจที่แบบว่าแฟนคลับตั้งใจทำ fan chant ออกมาให้เราขนาดนี้
ใช่ใช่ ขนลุกขนลุก
ค่ะข้างหลังว่าออโต้เป็นยังไงบ้างคะได้ยินแฟนชันครั้งแรก
จริงๆผมอะครับผมแอบไปส่องมาก่อนละแอบแบบว่าไปส่องมาแล้วก็รู้ว่าเขาแบบกำลังเลือกกันอยู่แล้วแต่ว่าตัวยังไม่รู้ว่าเขาเลือกอันไหนอะครับแล้วเพิ่งมาได้ฟังเวอร์ชันแบบ
อ่า
ใช
เต็มๆตอนที่เพิ่งแสดงไปเมื่อกี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยครับที่แบบทำให้พวกเราแบบมี
่
fan chant เพลง Merge
ใช่พอมากพอ
ใช่
มีใครไปส่องออโต้บ้างไหมคะว่าแบบเฮ้ยเขา
มากครับ
เฮ้ยผมส่องส่อง
มีกี่เวอร์ชันอะไรยังไง
น่าจะส่องกันทุกคนนะ
ส่องทุกคนครับผม
จริงสองคน
คือแบบว่าไม่ขึ้น
อ๋อ
feed มาครับผมบางที
แล้วก็เห็น
แต่เราก็คือมาฟังพร้อมกันวันนี้เลย
ใช่ครับวันนี้คือครั้งแรกที่ได้ยินแบบชัดๆเลย
ใช่
เดี๋ยวต้องกลับไปส่องโซเชียลต่อนะเพราะหลายๆคนน่าจะถาม
ใช่
ได้แน่นอนครับ
เช็คเรตติ้งหน่อย
อ่ะถามที่ผ่านมาเนอะเราเพิ่งไปออกงานใหญ่ๆกันมาเลยเนาะมีงานฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์เป็นไงบ้างคะวันนั้น
ครับ
ก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่แบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะลานใหญ่ขนาดนี้กลางแจ้งและใหญ่มากใช่แบบคนดูปกติอะถ้าแบบเป็นงานที่แบบพวกเราไปออกมันจะเป็นแบบคนดูใกล้ๆแล้วก็ไม่ได้ไกลมากแบบนั้นแต่อันนี้เป็นเหมือนแบบมี
ร้านใหญ่สเตเดียมใหญ่ใช่ ใกล้
space ระหว่างเรากับคนดูเยอะมาก
กลางสนามเลย
ๆเยอะมาก
ใช่เราอยู่กลางสนามแบบจุดรวมสายตาอยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบคนดูอยู่ไกลเป็นมดนี่เลยก็แบบรู้สึกตื่นเต้นมากแบบต้องใช้แบบ energy เยอะมากในการส่งพลังงาน
ใช่ครับ
ใช่
ตื่นเต้นไหมเพราะว่าแบบว่างานนี้ก็คือเป็นงานที่แบบเขาเรียกว่าเป็นถ้าเป็นตำนานเลยเนอะแล้วเราได้แบบว่ามาลงสนาม
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ดีใจมากที่ทางธรรมศาสตร์จุฬาเลือกพวกเราครับก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับก็หวังว่าพวกเราจะได้ทำงานกันอีกแล้วก็ สนุกมากต้องบอกว่าวันนั้นสนุกมากจริงๆครับ
จริงมันมาก
เราไปอีก
แล้วทุกคนที่มา
แต่วันนั้นเราก็มีเพลงโมนาลิซาเวอร์ชันพิเศษด้วยใช่ไหม
เป็นเวอร์ชัน band เวอร์ชัน
อ่าเป็นยังไงบ้างคะเอาฝั่งพี่ฟังบ้างเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็รู้สึกว่าเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ดีครับก็เป็นเวอร์ใหม่ๆที่ให้แฟนๆได้ฟังแบบว่ามีการเรียบเรียงแบบเอา band มาใส่เอาเบสนู่นนี่กลองมาใส่เพิ่ม
มีความสะใจขึ้น
มีความสะใจ
เพิ่มความมันเข้าไปอีก
มันขึ้นมันขึ้น
ขึ้น
แสดงว่าตอนนี้คือเรามีหนึ่งเพลงถ้าเกิดว่าจะไป ออกที่แบบอื่นอีกอะไรเงี้ยเราจะต้องเอามาทำใหม่กันแบบพิเศษเวอร์ชันพิเศษกันอีกไหม
ครับ
ผมคิดว่าแล้วแต่โอกาสที่เหมาะสมกับงานนั้นๆครับ
ใช่
ก็จะอาจจะมีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆในเพลงที่แบบให้แฟนคลับได้สังเกต
อ่าใช่
อ่ะ
บ้าง
แต่ว่า
แล้วในขึ้นสงกรานต์อ่ะจะเป็นเวอร์ชันอะไรดีโมนาลิซาแบบไหน
เอาแล้ว
อันนี้ต้องถามใครนะ
ถามใครนะ
ถามพี่ปูพี่โอ
พี่ปรู
อ่า
ต้องถามเขาก่อน
ได้แต่ใน แอค YouTube ช่องเราก็จะมีแบบแค่เขาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์สงกรานต์ให้พวกเราได้ดู
คอนเทนต์ ใช่ รอติดตามครับใช่ครับ
ของพวกเรา
อ่ะเดี๋ยวเราจะมีไปแบบหนองคายใช่ไหม
ว้าว
ต้องอาโปหน่อยสิเราจะ
บินอีกแล้ว
ค่ะ
ชวนมาดูยังไงบ้างขอเป็นภาษาแบบอีสานได้ไหม
อ่า
ครับกับวันที่21เนาะ21ก็ พวกเรานะครับที่ไป หนองคายก็อยากให้ทุกคนนะครับ มาเบิ้งพวกเรากันเยอะๆนะครับ ก็ตั้งใจกันอยู่ครับโอ้ยหนูสำเนียงมันเดิ่งๆอ่ะ
ไม่ได้พูดนาน
ไม่ได้พูดนานครับก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
เนี่ย
โอ้ยสำเนียงเดิ่งมากขอโทษครับ
มีใครอยากจะสำเนียงหนองคายอะไรนะสำเนียงอีสาน
พี่แมสนะพี่แมส
อะไรไหมมีไหม
ผมพูดเป็นแต่ภาษาเหนือนี่
เหนือไหมเหนือเหนือเหนือ
เอาภาษาเหนือภาษา
อ่า นะ
อ่ะ
พี่
ผมพูดเป็นภาษาเหนือคนเชียงใหม่เลยก็ เดี๋ยววันที่21เราจะมีไปหนองคายนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่าจะมีเพลงอะไรอย่างใหม่ๆหรือว่าจะมีโชว์อย่างใหม่ๆให้ แฟนคลับได้ดูนะครับก็อยากรอดูครับ
อย่าครับผม
รอดูครับเฮ้ยเก่งอะไรพูดมาทั้งชีวิตเลย
พี่เล็กคนสุดท้ายพี่ พี่
อะไร
พูดได้นิดหน่อยครับ
ภาษาเหนือเหมือนกัน
ใช่อันนี้ลำปางครับนี่เชียงใหม่
ครับไป
ใกล้ๆกัน
คนลำปางเชียงใหม่ครับ
ถามนิดนึงเราเพิ่งไปดูได้ไปดูหลานม่าของพี่บิวกิ้นมาด้วยเป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
คือ
ไม่มีใครคุยกันเลยร้องไห้
นั่งอยู่ นี่เลยนั่งข้างผมเลยน้ำตาตกตั้งแต่ซีนแรก
ไม่เคยดูหนังแล้วร้องไห้จนตัวสั่นขนาดนั้นมันเราเหมือนเราดูเรื่องจริงเราเหมือนแบบ
มัน relate กับชีวิตเรา
ใช่มัน relate กับเราใช่อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอินกับเรื่องนี้มาก
หนังดีมาก
การแสดงคือแบบธรรมชาติมากเลย
สุดๆ
ทำให้เราอินเข้าไปอีก
ใช่
ธรรมชาติแล้วมันทำให้เราดึงเราเข้าไปในเรื่องแล้วก็ relate แบบจริง
มันเหมือนเห็นตัวเองกับยายอะมันเหมือนแบบเหมือนเราเล่นกับยายแบบนั้นเลย
แกล้งๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างแม่ตอกอะดูแล้วอินกับเขาบ้างไหมมีม่าไหมเรา
ผมมีอาม่าครับแต่ว่าไม่เคยเจอครับ
อ๋อ
ใช่ครับแต่ก็จะมีย่าครับก็ทำให้คิดถึงย่าอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าก็ไม่ได้เจอมาหลายปีแล้ว เพราะว่าย่าอยู่ออสเตรเลีย
เราได้มีแบบไปยินดีกับพี่บิวกิ้นบ้างไหมคะเพราะว่าหลานม่านี่คือเขาเป็นพระเอก100 ล้านแล้วนะตอนนี้
ก็แบบเจอกันก็ยินดีกันตอนนั้นเดินสวนกันก็
ๆเดินสวนในห้องน้ำเลยตอนนั้น
ได้ก็ยินดี แสดงความยินดีกันไปแล้ว
มีใครอยากจะเป็นตัวแทนแบบว่าส่งสารไปถึงพี่บิวกิ้นหน่อยว่ายินดี
นี่ไงน้องรัก
โอ้นี่
น้องรักอยู่นี่แล้ว
ก็จะบอกพี่กินว่าเก่งมากๆครับ แล้วก็ ทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยของหนังมากก็เจจะบอกว่าหนังเรื่องนี้คือดีมากๆ อยากให้ทุกคนไปติดตามดูครับเพราะว่า มันดีมากจริงๆเราดูแล้วเรายังอินแบบมากๆเลยทุกอย่างมันดูธรรมชาติไปหมดอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยครับหลังมากครับ
ค่ะแล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะที่แฟนๆรอคอยชื่อด้อม เมื่อไหร่สิ
น่าจะอยู่ใน
แต่ที่ยงว่าไง
ในขั้นตอนด้านหน้าเราเอาเข้าที่ประชุมกันครับพวกผมขอเข้าที่ประชุมกันก่อน
ขอปรึกษากัน
ขอปรึกษากันก่อน
หลังสงกรานต์จะมีแบบว่าแว่วมาบ้าง
เอาแล้ว
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยยังไม่มีแผน
ชื่อด้อมหรือซิงเกิลสองอะไรมาก่อน
อุ้ย
ยิงปังปังปัง
นี่ข้างๆที่ส่งสายตา
ข้างอยู่อย่างนี้กัดฟันใส่
ได้มองแล้วมองมอง
จะมีใครแบบว่าแอบ spoil นะว่าเอ้ยยังไงซิจะเป็นประเภทไหนแนวไหน
อ่ะครับพูดก็คือก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็ยังไม่รู้
ไม่สามารถ spoil ได้ถ้ายังไม่รู้
ไม่ได้ฟังอะไรเลยครับแต่ก็
ถูก
ไม่นานใกล้ๆนี้แหละครับ
ใช่คือปกติถ้ารับเรื่องมาก็จะมีหลุดกันอยู่แล้ว จะมีหลุด spoil กันอยู่แล้วแต่
คือไม่มี
อันนี้คือไม่รู้จริง ๆ เลยครับผม
อยากให้รอติดตาม
ใช่แต่เรียกว่าคือเหมือนแบบพี่ๆทีมงานเขาแบบอยู่ในขบวนการแล้วครับผมก็เดี๋ยวรอพวกเรามา brainstorm ด้วยกัน
ครับผม
ถ้าสงกรานต์นี้ แฟนๆคิดถึง DICE จะให้ทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็อย่างที่บอกว่ามีคอนเทนต์สงกรานต์เนาะที่แบบว่าให้ทุกคนติดตามกันได้แล้วก็มีแบบถ่ายกันบ้างแล้วครับผมถ้าทุกคนคิดถึงก็สามารถเปิดกันได้ หรือว่าอาจจะแบบฟังโมนาลิซาพลางๆแบบระหว่างแบบเดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ
อยากอวยพรสงกรานต์แฟนๆหน่อยละกันค่ะ
ครับก็เป็นตัวแทนอวยพรก็ได้ครับก็อยากให้ทุกคนที่ เดินทางไปท่องเที่ยวหรือกลับต่างจังหวัดครับก็ขับรถปลอดภัยครับระวังฝนตกไม่ฝนตกอะไรนะแบบเล่นเขาสาดน้ำก็ถนนลื่นครับก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วก็มีความสุขมากๆครับในวันปีใหม่ไทยเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ครับผม
แล้วก็รักพวกเราไปนานๆนะ
ขอให้คุณโบฝากนิดนึงละกันค่ะ
ได้ครับ
โอ้
นี่แหละไฮไลท์
พร
ขอพร
ขอพรให้
ขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคน
ผมขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆนะครับ ยิ้มเยอะๆแล้วก็ ครับมีความสุขมากๆ
แล้วก็เล่นน้ำ
เล่นน้ำสงกรานต์ให้
เฮ้ยมีความสุขไหม
มีความสุข
เอ้ยมีความสุขแล้วขับขี่ยังไง
ปลอดภัย
โอ้โหคนแก่เจอเดียว
3 ขวบเท่านั้นเอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
Welcome to Star Society.